อำเภอขุนยวม เมืองเล็กๆอำเภอหนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่มีความสำคัญเชิงประวัติศาสตร์ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง มีแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ชาวอำเภอขุนยวมมีความยินดี พร้อมต้อนรับทุกท่านมาสัมผัสเส้นทางบุญในมิติทางศาสนา ตามสโลแกนที่ว่า เที่ยวขุนยวม1วัน อายุยืน1ปี
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเนทจะพาทุกท่านมาเที่ยวอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยกันนะคะ สถานที่แรกน้องเนทจะพาทุกท่านมาไหว้พระที่วัดม่วยต่อ ซึ่งอยู่ใจกลางอำเภอขุนยวม และเป็นสถานที่สำคัญของอำเภอขุนยวม และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองขุนยวมเป็นเวลากว่า 200 ปีแล้ว ซึ่งมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของอำเภอขุนยวม เชื่อมโยงกับประเทศญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วย จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยค่ะ
วัดม่วยต่อตั้งอยู่ใจกลางตัวอำเภอขุนยวม เคยเป็นวัดร้างมาก่อน พุทธศักราช 2397 จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ ทราบว่ามีแต่ซากอิฐของพระธาตุและวิหารเท่านั้น เริ่มสร้างมีพระภิกษุรูปหนึ่งได้มาจาริกธุดงค์มาภายหลังออกพรรษาถึงวัดแห่งนี้จึงได้เข้าพักอาศัย ต่อมามีศรัทธาญาติโยมใกล้เคียงเลื่อมใส ศรัทธาชื่อลุงจองจาย พร้อมด้วยครอบครัว ชักชวนคนอื่นๆ สร้างศาลาการประเรียนแบบไทยใหญ่ขึ้นเป็นศาลาชั่วคราว เมื่อสร้างเสร็จแล้วได้ถวายแด่พระธุดงค์ พร้อมกับตั้งชื่อว่า วัดม่วยต่อ และนิมนต์พระธุดงค์เป็นเจ้าอาวาสองค์แรก พุทธศักราช 2512 พระครูอนุสรณ์ศาสนการ ร่วมกับศรัทธาประชาชน บูรณปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนให้เป็นอาคารถาวรแบบใหม่ หลังคาเป็นแบบศิลปะไทยภาคกลาง ผสมผสานศิลปะของไทยใหญ่ นอกจากนี้วัดม่วยต่อยังมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เมื่อครั้งสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองประเทศญี่ปุ่นยอมแพ้ทหารญี่ปุ่นเลยต้องยกทัพกลับจากประเทศเมียนมาโดยการเดินเท้าผ่านอำเภอขุนยวม แต่เนื่องจากมีทหารที่บาดเจ็บเป็นจำนวนมากจึงได้ใช้บริเวณวัดม่วยต่อแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลชั่วคราวระหว่างที่พักอยู่ที่นี่ก็มีทหารหลายนายเสียชีวิตลงและได้มีการฝังศพไว้ในพื้นที่บางส่วนของวัดม่วยต่อด้วย อนุสรณ์สถานมิตรภาพไทยญี่ปุ่นตั้งอยู่ด้านฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของวัดม่วยต่อเป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์ทางพื้นที่นับตั้งแต่อดีตกาลมาจนถึงยุคสร้างบ้านสร้างเมืองโดยเฉพาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองสงครามมหาเอเชียบูรพาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจของอำเภอขุนยวม
มาขุนยวมแล้วต้องไม่พลาดที่จะแวะเยี่ยมชมสถานที่ที่เชื่อมโยงประวัติศาสตร์ระหว่างไทยและญี่ปุ่น นั่นก็คืออนุสรณ์สถานมิตรภาพไทยญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างไปเลยค่ะ
อนุสรณ์สถานมิตรภาพไทยญี่ปุ่นแห่งนี้มีหลากหลายเรื่องราวให้ได้ค้นหาทั้งในเรื่องของความรักระหว่างรบความซาบซึ้งใจและมิตรภาพที่ดีระหว่างชาวบ้านกับทหารญี่ปุ่นและถือได้ว่าเป็นแหล่งศึกษาทางประวัติศาสตร์เพื่อเตือนใจให้รำลึกถึงเหตุการณ์เพราะทหารญี่ปุ่นนับหมื่นนายเคยมาพำนักพักพิงและฝังร่างลงตรงนี้ หากมีโอกาสเดินทางมาอำเภอขุนยวมแล้วไม่ควรพลาดที่จะมาเที่ยวชมอนุสรณ์สถานมิตรภาพไทยญี่ปุ่น ที่นี่เปิดบริการนักท่องเที่ยวทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อมื้อเที่ยงเรามาแวะทานอาหารพื้นเมืองที่ร้านลาบลุงไวซึ่งเป็นร้านขึ้นชื่อประจำอำเภอขุนยวมกันค่ะ เดินทางจากตัวอำเภอขุนยวมไปอีกประมาณ 8 กิโลเมตร เราไปเที่ยวกันที่วัดต่อแพ เป็นวัดที่มีความเป็นมาเก่าแก่ อยู่ทางฝั่งขวาของลำน้ำยวม โดยมีคณะศรัทธาร่วมกันสร้างศาลาการประเรียนขึ้น เมื่อราวปีพุทธศักราช 2461 สิ่งที่น่าสนใจของวัดต่อแพ คือศาลาการประเรียน ซึ่งเป็นอาคารสถาปัตยกรรมพม่า ผสมไทยใหญ่ ที่สวยงามที่สุดในอำเภอขุนยวม
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเดินทางมาถึงวัดต่อแพ ซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 นาทีจากตัวเมืองขุนยวมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าวัดต่อแพแห่งนี้มีอะไรที่สำคัญและน่าสนใจยังไงบ้าง ไปกันเลยค่ะ
ที่วัดต่อแพแห่งนี้มีวัตถุโบราณล้ำค่าหลายชิ้น เช่น ผ้าม่านเก่าแก่ อายุกว่า 150 ปี ทำด้วยกำมะหยี่ ประดับลูกปัด มุก และทับทิม จำนวน 164 เม็ด เล่าเรื่องราวพุทธประวัติ ตอนพระเวสสันดรเสด็จประพาสอุทยาน ผ้าม่านผืนนี้ทำขึ้นในพม่า แล้วมีศรัทธานำมาถวายให้เจ้าอาวาสวัดต่อแพรูปแรก นอกจากนี้ยังมีฐานหรือส้วมของพระสงฆ์สมัยโบราณที่สร้างขึ้นอย่างวิจิตรพิสดาร มีหลังคาลดชั้นและขอบประตูฐานมีลวดลายแกะสลักไม้สวยงาม และปัจจุบันนี้ยังใช้งานได้ดี วิหารและเจดีย์ที่สร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช 2463 ตั้งอยู่ด้านหน้าศาลาการประเรียน ทั้งนี้องค์เจดีย์จะตั้งอยู่ด้านทิศเหนือ และวิหารจะตั้งอยู่ด้านทิศใต้ อย่างไรก็ตาม วิหารและเจดีย์ของวัดต่อแพนี้ได้รับการสร้างขึ้นใหม่ โดยสร้างตามแบบศิลปะพม่า ผสมกับไทยใหญ่ แต่ละทิศมีซุ้มพระประจำทิศ มีความสูงประมาณ 20 เมตร มีสิงห์ทั้งสี่มุม และฉัตรทอง ซึ่งมีระฆังห้อยหลายชั้น เมื่อลมพัดจะมีเสียงดังกังวานไปทั่ว วิหารของวัดต่อแพนี้มีหลังคาสูงคล้ายวิหารที่วัดพระธาตุลำปางหลวง จังหวัดลำปาง จนได้รับการยกย่องว่า ที่นี่อาจเป็นวิหารที่สวยงามที่สุดในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ชุมชนบ้านต่อแพ เป็นชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร และชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เป็นหนึ่งชุมชนชาวไทยใหญ่ที่ยังคงรักษาไว้ ซึ่งวิถีชีวิต วัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงาม คู่กับชุมชนอย่างเหนียวแน่น สามารถนำต้นทุนด้านแหล่งโบราณสถาน แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ นำมาสู่แหล่งท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดี ชุมชนบ้านต่อแพ มีศูนย์เรียนรู้การต้องลาย หรือฉลุปานซอย ลายแบบศิลปะไทยใหญ่ ผสมพม่า นอกจากนี้ยังมีร้านค้าผลิตภัณฑ์ วัฒนธรรมไทย สินค้าซีพอตเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งเป็นฝีมือของสมาชิกในชุมชน เช่นกุบไต เครื่องจักสานหลากหลายรูปแบบ รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ของใช้ในบ้านที่ทำจากไม้ไผ่ ซึ่งมีออเดอร์สั่งทำตลอด สร้างรายได้เสริมให้กับสมาชิกในชุมชนด้วย
ก่อนกลับอย่าลืมมาแวะซื้อของฝากของที่ระลึกกัน ที่บ้านต่อแพมีผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นกระบุง กุบไต ตะกร้ากระเป๋า ให้เลือกซื้อเลือกอุดหนุนกันได้เลยนะคะ
เที่ยวขุนยวม1วัน อายุยืน1ปี แล้วมาเที่ยวด้วยกันนะคะ